สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับสำหรับในคลิปวันนี้นะครับ ก็ห่างหายกับเพื่อนไปประมาณสัก 2 วันนะครับ ก็ มาเจอกันอีกในวันนี้ก็คือวันเสาร์นะครับ แดดนี้ร้อนมากเลยนะแยงตาตลอดเลยนะฮะ ก็ทำยังไงได้เพื่อเพื่อนๆนะฮะก็เลยจะต้องมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดู วันนี้ก็จะมีงานของลูกค้านะครับ เป็น Schweser 304 3 blade นะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ กับกล่อง K-bar น้ำเงิน นะครับ ตอนแรกว่าจะติดเป็น H1 นะครับ แต่ทีนี้H1 ไม่มีนะฮะ ลูกค้าก็เลยต้องยอมที่จะต้องติดกล่อง mini K-bar น้ำเงินนะครับ แล้วก็วิทยุเป็น Radio Link AT9S นะครับ อันนี้เป็นของใหม่ นะครับ เป็นของใหม่เลย แล้วก็ สำหรับ Schweser ลำนี้นะครับ ก็ทั้งชุดก็จะเป็นของ JCZK ของ Schweser หมดเลยทั้ง Speed Control นะครับ Speed จะอยู่ใต้นี้ มันจะเป็นปลั๊กเหลืองให้เสียบตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ servo ทั้ง 4 ตัวทั้งกันหางยก pitch นะครับ ก็จะเป็นของ Schweser ทั้งหมดเลยทั้งชุดเลยนะครับ รวมทั้งนักบินเนี่ย นักบินก็เป็นของ Schweser ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ <laughs> ไม่ใช่นะครับ พูดเล่น นักบินเนี่ยคือผมแถมให้คือคุยกับลูกค้าแล้วถูกคอนะครับ อันนี้ผมก็เลยแถมให้ 2 ตัว เพื่อที่จะเอาไปนั่งอยู่ในฮอให้มันเหมือนจริงนะครับ อันนี้แถมให้เลยนะครับสำหรับนักบินสำหรับลูกค้าท่านอื่นที่ไม่ได้แถมให้ก็ไม่เป็นไรเนาะอย่าน้อยใจนะฮะก็ เดี๋ยวโอกาสหน้าก็คือถ้ายังมาใช้บริการผมอีกผมก็อาจจะมีอะไรแถมๆให้บ้างนะครับสำหรับในลำนี้ก็จะมีแบตเจนให้อีก 2 ก้อนนะครับ เป็น 1,200 มิลลิแอม นะครับ อันนี้เป็นของใหม่หมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยว มาดูอาการบินกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Schweser 300C ลำนี้ นะครับคันเร่งนะครับ ในส่วนของวิทยุเนี่ยมันจะไม่มีเด้งๆมาตรงกลางนะครับ มันก็จะ ยกขึ้นมาแล้วก็จะลื่นๆแบบนี้นะครับ เวลาที่ เราตัดโฮนเร่งคันเร่งก็จะไม่หมุนนะครับ ถ้าเราปลดโฮนเร่งก็จะหมุน นะครับ โอเค พร้อมแล้วนะครับ วิธีการเล่นนะครับ ก็ เริ่มเลยนะครับ วิธีการเล่นนะครับ ก็อันดับแรกก็เปิดวิทยุก่อนเลยนะครับ เปิดตรงนี้นะครับ ตรงกลางของวิทยุมีคำว่า power นะครับ เปิดขึ้นมาตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็สับโฮนตัวเนี้ยขึ้นมานะครับ ทีนี้แบตเตอรี่เนี่ยเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนปลั๊กให้นะครับ มันซื้อมามันเป็นปลั๊กแดง มันต้องใช้เป็นปลั๊กเหลือง ผมก็เลยต้องเอาแจ็คแปลงมาบินให้รีวิวให้ดูก่อนนะครับ แบตวิธีการใส่นะครับ เราก็เอาฝาตัวนี้เปิดออกมาก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาแบตใส่เข้าไปในช่องนี้แบบนี้นะครับ นี่ดันเข้าไปให้สุดนะครับ พอดันเข้าไปให้สุดเสร็จแล้วเราก็เอาฝาตัวเนี้ยปิดขึ้นมา แล้วเราก็เอาตัวสลักตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ล็อกอีกทีนะครับ โอเค ทีนี้เราเปิดวิทยุเสร็จแล้วนะครับ เราก็เสียบแบตนะครับ แบบนี้นะครับ เสียบแบต แล้วก็วางนะครับ รอให้สวอตเพจมันเซตตัวนะครับ มันจะจึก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 โอเค ก็ทีนี้เราก็พร้อมบินได้เลยนะครับก่อนทีนะโอเค ก็พร้อมแล้วนะครับ กับ Schmeisser 300C ก็ปลดโฮนตัวนี้นะครับ ถ้าเราเอาโฮนขึ้นนะครับ มันก็จะไม่หมุนนะครับ แต่ถ้าเราปลดโฮนปุ๊บ เร่งมานิดนึงก็จะเริ่มหมุนนะ อุ้ย นะครับ เวลาหมุนจะกระชากนิดนึงนะฮะบินได้เลยนะครับมีนักบินด้วยนะฮะ <laughs> นักบินหัวสั่นหัวคอนเลยนะ <laughs> ลมมันก็จะมีลมแรงนิดนึงนะครับ นักบินนี่กลัวจนตัวสั่นเลยนะนักบิน บินสูงกว่าระดับหัวก็จะดูเหมือนจริงนิดนึง โหลมแรงเนาะ ก็จะบินได้ประมาณ 2 นาทีก็น่าจะเริ่มลงได้แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มลงเลยนะฮะ โหนักบินสั่นสั่นสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยนะ <laughs> สงสัยต้องหา belt มาให้นักบินซะหน่อย ถ้าหา belt ให้นักบินก็คือเป็นเข็มขัดรัดให้นักบิน มันก็จะได้ดิ้น ผมพูดเล่นนะฮะ ก็อาจจะหากาวสองหน้ามาติดให้มันนั่นหน่อยนะครับ มันจะได้ นักบินจะได้ไม่ต้องมาดิ้นดิ้นนะฮะ โอเคสำหรับ ในวันนี้นะครับก็รีวิวกับเจ้าตัว Schweizer ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจเฮลิคอปเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนไซส์ไหน X360 หรือว่าจะเป็น505 Devil JR Forza มีทุกรุ่นนะครับ หรือว่าจะเป็นของออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ผมจัดได้ทุกรูปแบบนะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมเอกสายหมุนด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ